คุณปู่ไม่ต้องกลัวฟ้าผ่านะ
หัวหน้าครับ หลังนี้ไม่ผิดแน่
ดีมาก ไปเอาพลังงานไฟฟ้า ของพวกมันมา
เลือกได้หรือยังว่าจะให้พ่อกับแม่พาไปเที่ยวไหนคะ
หนูจะพาคุณปู่ไปขี่ช้างที่เชียงใหม่ค่ะ
ใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยวรอคุณปู่หายดีแล้วอาทิตย์หน้าเราไปกันนะ
โอเคค่ะ
ไอ้หมอนี่น่าจะรู้จักศิลปะการต่อสู้
มันไม่ใช่แค่ศิลปะการต่อสู้ แต่มันคือ มวยไทย เฮ้ย พลังงานไฟฟ้าที่พวกแกต้องการมันไม่ใช่ของที่ฉันจะให้ได้ เพราะมันคือของขวัญจากธรรมชาติยังไงล่ะ
ตามหาฉันอยู่ละสิ ก็เหมือนกับฉันนี่แหละ Huawei FusionSolar แข็งแกร่งกว่าที่พวกคุณคิดอีก
แถมประหยัดได้มากกว่า รับส่วนลด 25% เมื่อซื้อแบตเตอรี่ FusionSolar วันนี้
Huawei FusionSolar ช่วยให้คุณประหยัดค่าไฟได้สูงสุดถึง 80%
และทำให้บ้านของคุณมีไฟฟ้าใช้ได้ตลอดแม้ในเวลาที่ไฟดับ